สวัสดีค่ะพี่น้องสุผู้สุคนมื้อนี้สาวเจ้ยบ้านหัวนาพาเลาะ มาอ้อมๆแอมๆเด้อค่ะเด้อสำหรับคลิปนี้อ้อมๆแอมๆอยู่เลาะสวนสิลองมาหาของสูงเบิ่งเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดก็เอาไว้ก่อนเดี๋ยวมีโอกาสก็สิไปเก็บอยู่ค่ะไปหาอยู่กะสายรายงาน ว่ากำลังสุ่มจอบเบิ่งอยู่ เดี๋ยว
สวัสดีค่ะ
พี่เออพังพังพังเออพังแต่เสียงสวัสดีค่ะก็ได้ดอกคอยหันหน้ากล้องไปทางตาทองอยู่ไปทางพระพระเอกเก่าเก่าคือข่อยโอ้น่ะขาเก่ากว่านั้นก็คือตาดอย
นะ
อืม ตอนนั้นเก่าแห้งเก่าจน
ก็บึ้งบ่ได้
พ่อโสถิ่มมาติโอ้ยอย่าฝ่าโสถิ่มเด้อ <laughs> มาลงมา นี่นางเอกรุ่นแรก ของสองสาวเจ้ย
สวัสดีจ้า
จนเป็นนางเอกเจ้าของล่ะจนเป็นโอ้ใกล้มาเป็น ผู้
ผู้กับตับ
กินตับ
<laughs> ผู้กินตับหน่อย
กินตับขันบ่อันนี้ขันบ่ขันบ่ส่งคอนเทนต์ให้ก็บ่อันนี้ไปบ่เป็น อ่ะก็บ่กินคอนเทนต์ให้ไป ก็สิมานำกันนี่แหละค่ะพี่น้อง
ไปหา
มารอสวนเบิ่ง อัน ฝนตกแหม้ใบไม้เขียวสะอุ่มผุ่มสไว้ดี
อุ้ยมัน
บักหวดขา
หวยขาบ่มีอุ้ยเจ้ากินกินแน่นั่น
บ่มีหน่วย หน่วยจนเหี่ยวแล้ว
หวยจนออกแล้วหมดแล้ว
ปีนี้ อดคลิปหนึ่งคลิปตำ บักงิ้วโอ้ย ก้อยบักงิ้วเนาะขยำบักงิ้วกินกับหมดแดงแล้วก็เก็บผักกระโดนบ่มีคลิปแล้วก็เอ่ออีหยังอีก
ไอ้แย่มึงนี่ดิ
เก็บผักแสงบ่มีคลิป
มีบ่
อืม นี่ลองแง่ ห้างนี่แหละไกลๆสวนเบิ่งก่อน หมานบ่หมาน มาเด้อพี่น้องมาถือคูแล้วก็มาให้มดแดงก่อยน้ำกันค่ะ
เดี๋ยว
โอ้ยเป็นจะได้นอเถียงนาหน่อยข่อย เถียงนาน้อยคอยรัก บ่แม่นขี้ขมอดเจาะเบิดละวะ โอ้ยคันคันได้เฮ็ดออกนะเถียงนี่ก็
จักแล้ว
ขี้ขมอดเจาะแท้บ่มานั่งเหาะ
ตัวนี้ดินี่
อันนี้บ่บ่เจาะดอกแต่ว่าเพราะว่ามันเป็นไม้ไผ่เขาหล่นอันนั้นไม้ไผ่เขาบ่หล่น อันนี้ก็อาจสิถูกฝน รอช่างรปภมาจากรับจ้างถอนมันก่อนสิให้เพิ่นมาเฮ็ด เฮ็ดโฮมให้เฮ็ดขึ้นเป็นโฮมให้ อ๋อพี่น้องดอกกระเจียวเสาเจยขึ้น โอ้ยดินมันเหนียว เอา ลงจะได้เนาะนี่เนาะ นี่ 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 นั่น พี่ พี่ อ่า โอ้ยใบบักกูดกำลังแตกใหม่ เพียบเลยกำลังงามเลย โอ้ถือฝนกันอันใดอันใดก็แตกยอดออก อืม ยอดอ่อนๆ อืม ยอดอ่อนๆกำลังแตก กำลังอัวเลย บักกูดบักกูด ขาเหลืองก็แตกออกแล้วหญ้าก็เริ่มงามแหงแล้ว มะเขือเหลืองมะเขือสุกอะไร เฮตาเอาไปทุบเสน้ำเกลือแจวป่น มะแขง เขือกพวงเก็บไปหลายเทื่อล่ะเก็บไปใส่แกงเห็ด อุ้ยลองแย่เบิง อยู่
สวัสดีจ้า
โอ้สวัสดีแต่กล่องหุ่นเนาะ
ช่วงนี้ก็สวัสดีกันเด้
ตี
สวัสดีคนเปิดคลิปเด้
ตี
โอ้
มาเทอยู่หน้าห้องน้ำเลยไข่บักย่างใหญ่ๆ
ใจสวัสดี อืม
บ่เป็นหยังดอกห้องน้ำก็บ่ได้ใส่แต่ว่ามันสิเข้าไปฝุ่นมันแตกอู้อู้ไป นี่แหละค่ะพี่น้องก็ถนัดไผถนัดมันเนาะค่ะเนาะ เฮาก็สิใส่น้ำอู้แน่ก็สิใส่ เอ่อใส่แป้ง ฮึ
ต้นนั่นเดิมตัวต้อง
โอ้ยหมดแดงคือหายคักแท้มื้อนี้แหม บ่ได้มาโดนบ่คือจะได้ มันบ่ฮู้บ่ ว่าหมู่เฮามาปกติหมู่เฮามามันบ่ครบหมู่เฮาได้โอ้ โอ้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 อ๋อมือแรก
บ่ทันได้สวัสดีอยู่
มือแรกตาตาท้องก่อน เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนมือหากินอ้อมๆแอมๆอยู่ป่าเลาะบ้านหัวหน้าหน่อยบ้านโคกสูงนี่แหละค่ะพี่น้อง อุ้ยลมคักห่วยข่อยคือมายืนทางไต <laughs> เออ อ่ะอัน ทำทำ ทำครีมให้คุณยายจะไม่กล้า ไม่หยังอีกอ่ะอุ้ย เออน่ะนะกู
สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี และแฟนคลับทั้งในและต่างประเทศทุกทุกท่านสุขุสุขคนครับผม
มองเน็บกล่องคือดีอะแท้
กล่องขึ้นเนี่ย เอากล่องย้ายไปเหนียวไว้หมันหมัน
ค่ะ มื้อนี้มื้อนี้ก็ถือว่าพักผ่อนครับ
ของพักผ่อน
พักผ่อนไปในตัวหลังจาก
มดแดงครบนี่บ่ใส่ธรรมดาเด้อ
หลังจากลุยมาหลายมื้อ
กับพี่ไก่
<laughs> รปภบอกว่า
ให้เบิ่ง
อย่าอย่าอย่าแย่กินเบิดเด้ออยู่ไกลๆปานเรานี่จงไว้ให้แน่พุ่นน่ะ
เฮ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยหมดพวกแห้ง
อือ
ทางตัวนั้นเด้มันเป็นทางอีกบ่
จักยังทันได้ไปเบิ่งตอกเป็นอยู่แล้วแหละพี่น่ะ
หาจอยว่าเป็นตาแย่แล้ว
อยู่ตรงอยู่ โอ้ยมันถือฝนใครกะใหญ่ล่ะ
ถือฝนความจะถือฝน
แม่น มดแดงหายแห้งมื้อนี้ยอมรับเลย
ขนาดแดดแดดป่านนี้เนาะ
เออ มันแดดเลยมันหาย
นะ
อืม อุ้ย เขาไปอยู่ในห้างมันนำเลยบ่วะ
อืมไปแล้วไปแล้วโอ้ย
คนนอคาไว้ว่าสิ
โอ้ยเดี๋ยวบอกมาเขา
ตกไปวัดมื้ออื่น
ว่าจะเขามาห้างมา
ไม่ต้องเสียบเรานะ
โอ้ยเป็นตาบ่อยากแท้ สมมดแดงก็เจ้าสิได้บ่
ขึ้นเด้อเด้อขึ้นเด้อ
กระแทงไว้จังซี่ผมก็พังเอาเลยว่ากันสั่นสั่นสั่น
มึงก็ออกมา เฮ็ดให้หูมันลึงๆแล้วมันสิตก
ฮะ
เออ
เรื่องว่าได้หรอกโจกว่าได้
อืมว้า
ขึ้นโจ๊กก็เลยก็ได้ แต่ท้องขึ้น
หูมันบ่ออกเลย หูก็เป็นแห้งแล้วสิละเอียด
หูตรงอยู่มีแต่ไข่ตรงๆ
เดี๋ยวมันเข้าใหญ่แล้ว
นี่นะอาจจะว่าจะได้พักผ่อน
แม่นครับ
ว่านี่ไม่สาวอยู่นี่
อืม
ไปว่าบ่ได้พักผ่อน
ใหม่มาก
ว่างโอ้มองหัน
พุ่นพุ่นแหละถอยไปอีกถอยไป มันจะไหนอ๋อ
เลย ไปเลยนะ
ไข่ไง
ไปไงจ้ะ
เอาใบใหม่มาเนาะ บ่ซาเด้อ
เร็วๆเลย
นาน
ตัวนึงโอ้ก่อยกินแรงแกงกินแรง
ยังตาทอง
เต้ามาเคาะกัน
แตกสะแตกสาย <laughs> เอาขู่มาเท
บาท วางบาทไว้
อืมหากินเลาะสวน มีเวลาให้สวนบ้างสิต้นไม้เครียดแล้ว
มามา
เถียงก็ขี้ขมอบ เจาะ โอ้ยหลายหลายหลาย
ไหน ไหนไหนเบิ่ง
แต่มื้อนี้ยอมรับมดแดงนี่คันขัวมันแล่นใส่เลยแหม
แมนแมนมด
แล่นใส่อีหลี
แม่นมดแดงหายอีหลีมื้อนี้
โอ้ มันว่ากำลังอยู่แสบๆเผาไข่แบบว่าไข่ใหญ่ไข่ใหญ่แล้วมันก็เลยหาย
ไปไง
ด่วนด่วนด่วน
โอ้ย โอ
อือเออ้
ย โอ้ย
อีกโอ้
ไปอีกแล้วอืมลูกเจ้ย อืมเห็นบ่
มัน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 
อืม
มีแต่ไข่ตรงตรงเนาะอีตาโดยเพิ่นว่า พ่อใหญ่กระสอดใหญ่ สังเกตดีๆเด้อค่ะพี่น้องอยู่ในถุงผ้านี่บ่แม่นหยังใด
อุ้ยตาทอง
นะ
ห่อหมูแดง ห่อหมูแดงไว้นำถุงผ้าโอ้มันก็สิสลบมันก็สิเข้าห้างติเนาะโอ้ยเฮ็ดอันใดกันเนาะยาย เอื้อน <laughs> เป็นไดอ้ายไข่ใหญ่บ่
ไข่น้อย
ไข่น้อย นะ
ไข่หน่อยก็เอาไข่หน่อยผสมกันนั่นแหละ
มีน้อยมีใหญ่แหละตัวแหน่มันเฮ็ดห้างทีหลัง
อุ้ย
อุ้ยห้างนี่ใหญ่เนาะ ห้างใหญ่แหม
ใหญ่อยู่แต่ว่ามันไข่น้อย
เปลี่ยนมือเลยเปลี่ยนมือให้ลูกแย่ต่อ เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอยู่นี่แหละ
ทำงานแล้วต้องช่วยกัน
งานจึงได้งานจึงได้แม้นใครละเลยทิ้งปล่อยมัวแต่คอยเป่าแต่คอยลงคอยละไม่เกี่ยวงับ
หยังหยัง
มันมัน
มาถามเพลงนี่บ่เคยร้องก็เลยบ่ฮู้ หยังมาวัน
ห้างสุดอยู่นะโกว่า
<laughs> ตาทองหย่อนล่ะ
โต โอ้ตาทอง
<laughs>
เอาเด้อ
ให้ลูกเอ๊ะ
เอา ขาจน
อุ้ย
อือ
เอา เอา
บ่ได้กินแต่ยาเก้าดอก
แม่นครับ
อุ้ย เดี๋ยวบาวิดว่าต้องกลับเฮือนเปล่าไปเฮ็ดงานบ้านนำกวาดบ้านถูบ้านล้างถ้วยล้างชามหุงข้าว
ทำงาน
<laughs> อืม แหย่อีกจัก
ทำอย่างสี่ตัว
บ่
บ่ถึงตาท้อง
แหย่อีกจักวางจักข้าวเดี๋ยวก็อันนี้เดี๋ยวถ้าไปเบิ่งสรุปตอนอยู่ค่าเฮือนพู้นแหละ
เฮ้ย
ก็สิบ่ถ่ายโดนปานใดดอกถ่ายสีเขียวๆให้พี่น้องได้เบิ่งอย่าเพิ่งเปิดเพิ่งนายเด้อค่ะพี่น้อง หาสลับสับเปลี่ยนกันไปแหน่
ทำนี้ก็ได้แล้ว
หาเห็ด
ไหนอะ
แหย่แหน่
ไปทางไหน
หมดหมองแล้ว
ขุดแหน่
เหมือนมอง
ตอนแรกก็ว่าอยู่ว่าสิไปซ่อมหม้องเขียดละหามันแห้งคันเฮ็ดเบิดก็บ่แน่ดอกอาจสิได้เวียนหาเขียดค่ะพี่น้องเพราะว่า ลักษณะลักษณะให้ ว่ารอเบิ่งฟ้าเบิ่งฝนก่อน
หรือยังไม่ได้อยู่
อิหยัง <laughs> ไอ้มันบ่ทันคืนมันสลบอยู่เออมันนอน
นะ มันจะลดน้ำอยู่
มันสลบ <laughs> มันสิ คืนได้จั่งใด <laughs> ของ
ยายจะเอาไปตำปนใส่ปลาทูเค็ม
โอ้
แม่มัน
เออแม่นอยู่ ไปคั่วแล้วก็ไปไปต้มให้น้ำส้มมันจางมันจืดแล้วก็คั่ว
แม่
คั่วแล้วก็ปิ้งปลาทูเค็มแล้วก็มาตำป่นใส่บักพริกอ่อนแซ่บ
เยี่ยมเลยพี่น้องเยี่ยมแซ่บ
ป่ายูคาหม้องหม้องสวนสาวเจ้ยนี่หม้องบ้านโคกสูงนี่ มันบ่ออกเห็ดผึ้งขมออกอยู่
ออกอยู่มันออกห่างๆย้ายมาแล้วเทื่อนึง
สิบ สิบกว่าดอกมั้ง ยายเลิศเคยมาอยู่
คลิปใหม่ๆย้ายนั่นไหม
อันนี้มันเป็นต้นกระดาษต้นดับเบิลเอ
หากอย่างนี้จนบ่ไข่ออก
อืมมันบ่แม่นต้นยูคาลิปตัส
มันออกห่างๆ
แม่น
แม่นต้นยูคาลิปตัสคือกันแต่คนละสายพันธุ์
ออก อืม ต้นกระดาษดับเบิลเอ
ได้บ่
อืม
สิไปเฮือนล่ะ
ไปเฮือนซ้ำนี่แล้วก็ไปเฮือน เอาเดี๋ยวต้องเบิ่งเบิ่งวิทย์ อุ้ย
ป่า
ปาดลุง เคาะเคาะใส่เขา
อ่า
เออ
ไปแล้วค่ะพี่น้องไปเฮือนแล้วเดี๋ยวถ้าไปเบิ่งสรุปอยู่ค่ะเฮือนเด้อค่ะ ค่ำแล้วออกมาบ่ายๆค่ำๆเพราะว่า มันฮ้อนฮ้อนกลางเว้น มื้ออื่นถ้ารอติดตามเด้อค่ะพี่น้องสิพาเขาโคกเขาป่า ใดเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะพี่น้องตอนนี้ก็มาหอดเฮือนแล้วทิกแล้ว ทิกแล้วทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วได้ตักถ้วยกระบะใหญ่หนึ่งเด้อค่ะพี่น้องมันๆอยู่ค่ะ
เต็มถ้วยเอเลย
อืม
อืม ลาไปก่อนสำหรับคลิปแหย่ไข่มดแดงเลาะเล่นป่าเลาะ สวน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ